มาแล้ว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
24 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 0.60 อยู่ที่ 1246.21 ครับอันนี้ก็ปิดบวกรับแรงขายกลุ่มแบงก์กดดันสลับกับแรงซื้อกลับของกลุ่ม Gulf กับ PTT ช่วยพยุงนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 48,000 ล้านบาทครับ นี่เลย แนวรับให้ไว้ตรงนี้ครับ
นี้แนวต้าน
1เอ้าแนวต้านแนวเดี๋ยวดูแนวรับ
ค่ะ
30เนาะ
ใช่
แนวรับครับ1230ถึง1233แนวต้านจะเป็น1255ถึง1260ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ
ต่างชาติขายออก 689 ล้านบาท กองทุนขายออก 493 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 129 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 1.3 พันล้านบาท
ลุ้นกับตัวครับ SSP
SSP ราคา 5 บาท 75 สตางค์บวก 45 สตางค์ค่ะ
อันนี้จ่อ overbought นะครับต้องรอจังหวะพักนะครับจะพักแถวแถวแนวรับประมาณ5.50 บาทครับต้านถัดไปจะเป็น6บาท10 สตางค์ ตาม Fibo เลยนะครับ Time Frame 15 นาที ไม่มีอะไรน่าจะพักก่อนด้วยสำหรับ SSP ครับ
SSP เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ
ก็คือจุดนี้ต้องดูเขา บิ๊กขึ้นมาเพื่อ rebound นะครับเพื่อลุ้น rebound เปิดที่5.30
โอเค
บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่5.80 บาทแล้วก็ปิดที่5.75 บาท สตางค์ก็มีต้านที่เขาเบรกต้าน EMA 89 ที่5.49 บาทเนาะที่เป็น 5.50 บาทใช่ไหม
ค่ะ ใช่
EMA 200 จะเป็น6บาท10 สตางค์ครับ RSI 66.45 ครับจ่อ overbought นะครับ
อ่า
ตีเป็น overbought ได้ เพราะว่าขึ้นแท่งขนาดนี้
โอเค
NVDR 13 ล้านครับ volume ซื้อเข้า 1 ล้านขายออก 3 ล้าน ATC 80,000 ครับ
SSP แนวรับ 5 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 35 สตางค์ค่ะ
จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเขา break EMA 89 ใช่ไหมครับ
อ่า โอเค ส่วนงบของ SSP มีกำไรค่ะ
ตัวที่ 2 ครับ JCK
JCK ราคา 20 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
ถ้าบริษัทมีกำไรเขาให้สีเขียวนะตัวนี้
นะ
แนวรับจะเป็น 18 สตางค์ครับแต่ว่าจุดต่ำสุดจะเป็น 15 สตางค์เนาะ
อ่า
ครับต้านจะเป็น 20 ต้านแรกจะเป็น24 สตางค์ครับต้านต่อไปจะเป็น 29 Time Frame 15 นาทีไม่มีอะไรปิดด่วนเหรอ ก็คือ sideway สะสมอย่างนี้เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะครับ
อ่า
เป็นหุ้นลุ้น rebound อีกตัวหนึ่งดู Time Frame week Time frame week ก็คือยืนได้ที่ 15 แล้วก็ดันตัวกลับ
อ่ะ
ต้องรอ volume ครับ มี banker เข้าใน time frame week 6 มกราคมครับ
JCK เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 200,000 บาทค่ะ แนวรับ 18 สตางค์ แนวต้าน 22 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 24 สตางค์ค่ะ
ภาพรวมเป็น
หมายถึงอะไร
บริษัทมีกำไร
มีกำไรแต่ไม่มีปันผล
เปิดที่ 19 สตางค์ครับเป็นสูงสุดที่ 20 สตางค์แนวรับที่พ่อวางไว้จะเป็น 18 เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีต้าน EMA 89 ครับ 23 สตางค์ตีเป็น 24 แล้วก็ต้าน
นะ
EMA 200 จะเป็น 26 สตางค์ครับ RSI 49.69 NVDR 131 ล้านไม่ต้องตกใจนะครับ หุ้นสตางค์
อืม
ครับ volume ซื้อเข้า 600,000 ขายออก 300,000 ATC 200,000 ครับ
ส่วนงบของ JCK ขาดทุนค่ะ
นั่นไงมันบอกว่ามีกำไรเมื่อกี้
มันคนละอันกัน
ตัวต่อไป
โอเคต่อไป
SNNP
SNNP ราคา 12 บาท 40 สตางค์บวก 50 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลุ้น rebound อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
แนวรับจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ 11 บาท 11 บาท 90ไหม11 บาท 90 นะครับ
อ่ะ
ตีต่ำนะ ต้านจะเป็น 12 บาท 60 ต้านถัดไปก็ไปรอลุ้นที่ 13 บาท ตีทีละบาทนะ เพราะว่าเขาลุ้น rebound เหมือนกันนะครับ
อ่ะ
สำหรับ SNNP ครับ Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับ volume ทยอยเก็บนะ
โอเค SNNP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยว ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 11 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 13 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 บาท 50 สตางค์ค่ะ
เปิดที่ 11 บาท 90ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 12 บาท 50 แล้วก็ปิดที่ 12 บาท 40 สตางค์ ตรงนี้จะเป็น break EMA 89 เนาะ 12 บาท 25 ไปรอลุ้น break EMA 200 ครับ 13 บาท 43 สตางค์ NVDR 2.7 ล้านครับ volume ซื้อเข้า 900,000 ขายออก 1 ล้าน ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของ SNNP มีกำไรค่ะ
เดี๋ยวดู Time Frame Week ให้นิดนึง Time Frame Week ยังไม่ยกตัวนะครับก็ถ้ามองแบบนี้ก็คือยังไม่เชื่อมั่นว่าจะกลับนะครับ
นะ
สำหรับ SNNP มีข่าวด้วยครับ SNNP เปิดงบปี 67 กำไร New High ควักเพิ่มเงินซื้อหุ้นคืนเป็น 750 ล้านบาท โชว์ความมั่นใจธุรกิจอนาคตดีนะครับอันนี้ข่าวจาก Infocase นะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ครับ ตัวต่อไป อะไรเนี่ย
ใช่เลย
อ่านว่า Thai Life อ่ะ
ใช่
Thai Life Insurance นะครับ
ไทยไลฟ์ราคา1บาท28สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ
ตอนนี้ก็ลุ้นกลับอีกตัวจุดต่ำสุดจะเป็น1บาท12สตางค์ใช่ไหมครับขยายดูนิดนึง1บาท12นะครับแนวรับจะเป็น1บาท18สตางค์ครับต้านจะเป็นไส้นี้1บาท37สตางค์ครับต้านถัดไปจะเป็น1บาท46
อ่า
Time Frame 15 นาทีปิดโดดเหรอไม่โดดนะครับ
ไม่โดน
volume ทยอยเก็บแต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ
อ่า
บอกเลยนะครับสำหรับไทยไลท์หรือไทยเร็วนะครับ
ไทยไลฟ์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท24สตางค์แนวต้าน1บาท32สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท36สตางค์ค่ะ
ทรงกราฟ time frame day เขาสวยอะลองไปดู time frame week time frame week ยังไม่ยกตัวนะ
อ่า
ครับก็เป็นอาการเหมือนกับ SNP เมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็มีสัญญาณใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่
ครับ เปิดที่1บาท20ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท32แล้วก็ปิดที่1บาท28สตางค์ มาไกลครับต้านจะเป็น1บาท48ของ EMA 89เนาะ RSI 50.99 ครับ NVDR 11 ล้าน volume ซื้อเข้า2ล้านขายออก1ล้าน ATC 60,000 ครับ
ส่วนงบของไทยไลฟ์มีกำไรค่ะ
ครับ สุดตัวต่อไปตัวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
Advice ครับ
Advice ราคา5บาท15สตางค์บวก28สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ยกตัวแล้วมีวอลลุ่มเข้าใช่ไหมจุดต่ำสุดจะเป็น4บาท48นะครับ
ใช่
แนวรับจะเป็น4บาท8เท่าไหร่4บาท90ตีเป็น94ถึง95เอาชัวร์ๆฟืบไป ดูตรงแท่งไส้เทียนไอเนื้อเทียนตรงนี้4บาท94ครับ ไส้จะเป็น96เนาะประมาณนี้นะครับ94ถึง96นะครับ
อ่าโอเค
ถ้าลดลงมาประมาณ498น่าสนใจแล้ว
อ่ะ
ครับถ้ามีวอลลุ่มเข้าก็ตามวนตามได้ ตาลพอพูดยัง
พูดแล้ว
ตาลยังไม่ได้พูด
เออยังไม่พูด
ต้าน5บาท50ครับตรงนี้ครับ4บาท5บาท49เราตีเป็น5บาท50นะครับ
อ่า
time frame 15นาที ก็ไม่มีอะไร
โอเค
15นาทีไม่มีอะไรนะปิดแบบ
Advice เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายปลีกส่งสินค้าไอที ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 27 ล้านบาทค่ะ
เขามี banker ด้วยนะวันที่3กุมภาพันธ์นะครับ
อ่า
เขาเก็บ
แนวรับ4บาท90สตางค์แนวต้าน5บาท45สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท75สตางค์ค่ะ
ไว้เป็นร้านคอมนะ
ใช่
เปิดที่4บาท88ครับขึ้นไปสูงสุดที่5บาท20แล้วก็ปิดที่5บาท15สตางค์ ตรงนี้ต้านจะเป็น5บาท48ใช่ไหมครับ
ค่ะ
EMA 200 วิ่งขึ้นมาใกล้ๆ EMA 200แล้วย่อ นี่
อ่า
ชน EMA 200
ใช่
นะโอเคครับ ต้องเบรก5บาท20ให้ได้ก่อน
อ่า
ถึงจะน่าสนใจว่าจะกลับตัวจริงนะครับ RSI 52.49 NVDR 19 ล้าน วอลุ่มซื้อเข้า 2.9 ล้าน ขายออก 1.9 ล้าน ATC 500,000 ครับ
ส่วนงบของ SY มีกำไรค่ะ
ครับหมดหุ้น
อ่า
เหลือข่าว
ใช่ มีบิ๊กลักเข้าก็คือ Plan B
แลน ตัวนี้น่าสนใจ
588 ล้านบาท ตัวเดียวนี่แหละ มีอะไรอีกไหม
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือ
โอเค วอลเลน
EA Warrant 1เริ่ม
4 บาทป่ะ ไม่มั่นใจ
ไม่แน่ใจ
ตัวนี้
อืม
ราคาใช้สิทธิ์
มีอายุ 3 ปี
เดี๋ยวต้องรอแล้วดู หน้างานครับ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเค8นะโอเควันซิ่งเลี้ยวไทยโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ